สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ลูกหนังรายวัน ช่องที่เล่าเกมให้คุณเห็นภาพเหมือนอยู่ข้างสนาม โปรแกรมนัดมันเดย์ไนท์ที่เอลแลนด์โรดเรามีนัดเปิดหัวพรีเมียร์ลีกระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเลื่อนชั้นสดๆร้อนๆ เจอกับเอเวอร์ตันที่เสริมทัพเต็มสูบ เพื่อกลับมายึดพื้นที่หัวตาราง คิกออฟเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม เวลาตี 2บ้านเรา ลีดของดาเนียลฟาเค กลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกในรอบ 2 ปี ด้วยโมเมนตัมแชมป์แชมเปี้ยนชิพ ยิงกระจาย เก็บแต้มทะลุร้อย และแข็งแกร่งในบ้าน ขณะที่เอเวอร์ตันยุคเดวิดมอยส์เสริมทัพจัดหนักโดยเฉพาะการคว้าตัวแจ็คกรีลิชและดิวส์เบอรี่ฮอลล์มาเติมแดนกลาง สถิติก็ดีไม่แพ้ลีดในลีก 5 นัดหลังสุด ด้านสภาพทีม เจ้าบ้านขาดยาคาบิโยที่โดนแบน ต้องลุ้นความฟิตของโบเกิลและบอเนา แต่แนวรุกยังมีโยเอลไพรโอพร้อมลงล่าตะข่าย ฝั่งเอเวอร์ตันต้องเช็คฟิตมิโคเลนโกและแพทเทอร์สัน ส่วนจาราดเบรนเวตเจ็บแฮมสตริงไม่น่าทันนัดนี้ คาดการณ์11 ตัวจริง ลีดมาในระบบ 4-3-3 ใช้เพอร์รี่เฝ้าเสา แนวรับมีโบเกิล โรดอน สไตรท์และกุดมุนสัน กลาง 3 เป็น อัมปาดู สตาร์ค และทานากะ แนวรุกส่ง เจมส์ ไพรโอ ยอนโต้ วิ่งทะลวงเต็มสปีด เอเวอร์ตันน่าจะจัด 4-2-3-1 พิกฟอร์ดยืนผู้รักษาประตู หลังมี อัสนู ทาคอฟสกี้ ไมเคิลคีน และเจคโอไบรอัน คู่กลางใช้กานาเก กับดิวส์บอรี่ฮอลล์ ด้านหน้ามี เอ็นดิอาเยกรีลิช และอัลคาราส ปั้นเกมรุกอยู่หลังเบโต เกมนี้ลีดน่าจะเปิดฉากบุกจากเสียงเชียร์เต็มเอลแลนด์โรด ใช้จังหวะเปลี่ยนแกนไว และปีกความเร็วอย่างเจมส์ ยอนโต้ เจาะหลังแบกข้าง ขณะที่เอเวอร์ตันจะรอจังหวะสวน ใช้กรีลิชดึงตัวประกบ พร้อมเปิดช่องให้เบโตกับเอ็นดิอาเย่เข้าทำในไลน์ 2 จุดดวลที่น่าจับตา ไพรโอปะทะทาคอฟสกี้กองหน้าหาช่องปะทะเซนเตอร์สายอ่านเกม เจมส์ปะทะอัสนู วัดสปีดริมเส้นแบบเม็ดต่อเม็ด อัมปาดูปะทะดิวส์เบอรี่ฮอลล์ใครคุมจังหวะกลางสนามได้คือคนที่พาทีมชนะ ภาพรวมมองว่าเกมนี้เบียดกันสูสี โอกาสแบ่งแต้มมีสูง สกอร์ที่คาดเสมอกันไป 1 ประตูต่อ 1 ครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบถึงอารมณ์ ฝากกดไลค์กดติดตาม ลูกหนังรายวัน แล้วคอมเมนต์สกอร์ของคุณไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ